พิเศษค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำวิเศษค่ะ
น้ำวิเศษนะคะ
แล้วก็จะมีที่คีบโลหะค่ะ
ที่คีบโลหะค่ะ
แล้วก็ กระดาษค่ะ
กระดาษนะคะ
แล้วก็จะมีไฟแช็กค่ะ
ไฟแช็กนะคะ
แล้วก็จะมีจานค่ะ
จานค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องทำการเอาสารวิเศษมาผสมกับน้ำวิเศษ จากนั้นเติมผงวิเศษค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วจะได้สารละลายที่ใช้การทดลองนี้ค่ะ
สารวิเศษผสม ผงวิเศษผสมน้ำวิเศษ
ใช้คีบโลหะคีบกระดาษนำขึ้นมา แล้วนำไปใกล้เปลวไฟ จากนั้นให้ผู้ชมสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น
ไหม้ผมแน่
ไหนวะ มันไหม้จริง มันไหม้แล้ว มันไหม้แล้ว ไหม้แล้ว
ไหม้แล้ว
มันไหม้แล้ว มันไหม้
พอพอ
ตายกันหมดเลย
เสียดายไหม โอเค
สามนะคะ ปล่อยให้ไฟไหม้ที่กระดาษแล้วนำไปวางบนแผ่นกันไฟ หรืออาจจะถาดทรายแล้วสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ไฟไหม้
สี่คีบกระดาษขึ้นมาให้ผู้ชมดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่เพราะอะไรให้ผู้ชมช่วยกันคิดค่ะ
กระดาษแข็งตัว กระดาษเกิดการไหม้
ทำไมถึงกระดาษมันไม่ไหม้คะ
เพราะว่าไฟ ทำไม ไม่เพียงพอที่จะทำให้กระดาษไหม้ได้หรือว่าไฟเป็นตัวเดียวเพราะมีสารพิเศษ
ขณะเดียวกันกระดาษมีน้ำที่จะป้องกันไม่ให้ไฟไหม้ได้ส่วน วิเศษที่เติมลงไปสารละลายจะทำให้ไฟสว่างสดใสด้วย แสงผงวิเศษค่ะ
แล้วทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าสารวิเศษ น้ำวิเศษ และผงวิเศษมันคืออะไร งั้นเราเฉลยกันดีกว่าค่ะ สารวิเศษคืออะไรคะ
เอทานอลค่ะ
เอทานอลนะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์นั่นเอง แล้วสารวิเศษล่ะคะ
สารวิเศษก็คือโซเดียมคลอไรด์หรือว่าเกลือแกง
โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงนะคะ แล้วน้ำวิเศษล่ะคะ
น้ำวิเศษก็จะเป็นเอทานอลแล้วก็โซเดียมคลอไรด์ผสมกันค่ะ
น้ำวิเศษก็จะเป็นเอทานอลแล้วก็โซเดียมคลอไรด์ผสมกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคณะมาเซอร์คุณครูทุกท่านและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่มา นั่งรับฟังพวกเราบ่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ